โอเค ขอถอดแมสนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากนะครับโอเคทางนู้นที่มานะครับเป็นรถด่วนห้าสองเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตร รางสามก็เป็นด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ โอเคเข้ารางสองนะฮะ เก้ากับหนึ่งศูนย์นะครับสองขบวนแรกก็ นำไปแล้วนะครับนะ ที่ผ่านตรง ที่หนึ่งศูนย์เก้าชนกับรถบรรทุกเมื่อคืน นะครับโอเค มาดูที่ด่วนห้าสองกันก่อนนะครับหมายเลขอะไรฮะ รถด่วนธรรมดานะครับเพราะว่าไม่มีชั้นหนึ่งเหมือนขบวนอื่นนะครับนะ มีครบแต่ขาดแค่ชั้นหนึ่งหมายเลขอะไรฮะวันนี้ ห้าสองศูนย์เก้ารถแรก โอเค ด่วนห้าสองนะครับ QSY ห้าสองศูนย์เก้า รางสามก็เป็นหนึ่งสี่นะครับนะบพหหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยบพหสีนี้แหละแต่เป็นสีลายเสือ หนึ่งศูนย์แปดอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ท้ายสุดเลยวันนี้ มีครบทุกชั้นนะครับแต่ขาดชั้นเดียวคือชั้นหนึ่ง นะครับนะก็คือรถปรับอากาศแน่นอนชั้นหนึ่งแบบเหมาห้อง นะครับนะ นี่แหละครับเขาถึงเรียกว่าด่วนห้าหนึ่งห้าสองเป็นรถด่วนธรรมดา นะครับ ตู้เสบียงในตำนานกลับมาแล้ว ชั้นสองพัดลมสามคันเลยทีเดียว อ่าเอ้ยสองคันขออภัยชั้นสามสามตู้เอ้ยสามคันชั้นสองพัดลมสองตู้อ่า นี่ก็เป็นท้ายของด่วนห้าสองนะครับ ตอนนี้หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยอยู่ท้ายนะครับอยู่ท้ายนู่นท้ายสุดเลยได้อยู่แถวหอไกลไม่ก็บางมูนาแล้วตอนนี้ เหนื่อยมากนะครับต้องถอดแมสกันเลยทีเดียว รถพิเศษเชิญอันตรายเนี่ยนะครับจากอุตรดิตถ์เนี่ย ตอนนี้น่าจะเอาริ้วของขบวนหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยออกไปแล้วและทางก็เปิดได้ตามปกติ นะครับ ถ่ายยาวๆฮะตอนนี้แบตเหลือ เก้าสิบเอ็ดนะครับนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีนะครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับ จะลงทีละคลิปทีละคลิป นะครับนะ แล้วก็ถ้าคลิปที่สองลุงเนี่ยก็จะบอกว่าขบวนนี้ล่าช้ากี่นาทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ต่ออีกสักหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับพนักงานก็ ลงมานะครับ ซื้อกับข้าวซื้อข้าวกิน นะครับตู้เสบียงก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ หนึ่งศูนย์นำหน้าไปแล้วนะครับนะนำหน้าหนึ่งสี่ห้าสองหนึ่งศูนย์แปด รวมถึงรถธรรมดาสองหนึ่งสอง สองศูนย์สองด้วย นะครับนะ ไม่รู้เลยว่าขบวนไหนจะได้ออกก่อนระหว่างห้าสองกับหนึ่งสี่ นะครับ แต่เที่ยวขึ้นเนี่ยที่มาเป็นขบวนสองเนี่ยน่าจะเป็นด่วนพิเศษหนึ่งสาม นะครับเนาะ